ฝันเห็นโซ่ตรวน หรือถูกโซ่ตรวนผูกมัด ทายว่าจะได้รับเคราะห์ร้ายจากญาติมิตร หรือสหายนะคะ หรือเคราะห์ที่จะเกิดจากคนในครอบครัว เกี่ยวกับการค้ำประกัน คุณจะเดือดร้อน ถ้าไม่จำเป็นอย่าค้ำประกันใครเวลานี้นะคะ สำหรับเลขเสี่ยงโชคนะคะ ฝันแบบนี้ไม่แนะนำเสี่ยงโชคอย่างยิ่งเลยค่ะ แนะนำให้ทำบุญใส่บาตรนะคะ แล้วก็ไปใช้เงินค่ะ ฟาดเคราะห์นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมิน ช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แอดมินขอบคุณมากเลยนะคะ